อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลัง ถอดปั้มน้ำเชฟนะ เชปโรเลตตัว All New นะ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง อ่าถ้าจะทำเองนะ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ว่าต้องต้องต้องเปลี่ยนน็อต น็อตมันจะเสียไปเลย เดี๋ยวหาก่อน ฝา นี่ ฝาตัวนี้ ฝาตัวนี้นะ อาจจะให้ดูปั้มน้ำก่อน เห็นไหม นี่ปั้มน้ำ ทีนี้ฝาตัวเนี้ย มันจะอยู่แบบนี้ นี่
พ่อคะ
ครับลูก
เดี๋ยวถอดอันนี้ให้หนูหน่อยสิ
เห็นไหมผมมีลูกที่เป็นช่างด้วย เห็นไหม นี่ แบบนี้ แล้ว
พ่อคะ
น็อต นี่
เดี๋ยวถอดอันนี้ให้หนูหน่อย
มา จับแน่นๆ จับแน่นๆสิ อ่ะ ทีนี้มันจะเป็นน็อตแบบนี้ยึดยึดอยู่ นี่ ปัญหาก็คือไอ้ร่องตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเสียเนี่ยครับ หกเหลี่ยมเข้าไปแล้วมันเสีย เสียสามตัวเลยนี่ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ โรคประจำตัวของไอ้น็อตตรงเนี้ย แล้วทีนี้ก็จะต้องได้เปลี่ยนน็อต เดี๋ยวเอาน็อตก่อน เราจะเปลี่ยนน็อตอย่างนี้ให้เขา แล้วก็ใส่แหวนที่แปะให้เขา ใส่แหวนที่แปะนี่ให้เขา นะครับ สามตัวเนี้ยได้เปลี่ยนประจำนะ ก็ถ้าใครคิดจะทำเอง นี่นะน็อตมันอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็อยู่ตรงข้างล่างเนี่ย ตัวที่สามอยู่ใต้มูเล่ปั๊มน้ำ นะครับ ถ้าคิดจะทำเองนะครับ ต้องได้ตอกออกแบบผมแน่นอน นี่รอยตอกเห็นไหม บินบินเนี่ยเห็นไหม นะครับนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตรงเนี้ยจุดเนี้ย จุดนี้แหละ ที่จะต้อง ต้องได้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  modify ได้แก้นะครับ ส่วน step เปลี่ยนปั๊มน้ำ เพื่อนๆท่านอื่นที่ทำช่อง YouTube นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ เทคนิคไม่ต่างกันนะครับนะ โอเค ผมฝากไว้แค่นี้ ผมเห็น อ่า ไม่ค่อยมีใครเตือนตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ครับ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ